สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Inder อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นั้นเป็นวันที่ฤกษ์ดีมากเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ที่เราจะได้มาดู Pilot ของปริศนาซากมรณะนั่นเองนะคะ
ค่ะ หลังจากที่รอคอยมาเนิ่นนานนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ในที่สุดมันก็เป็นวันของเราแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ตื่นเต้นค่ะ กดเลยนะคะ
น้องโลกน้องโลก
มาแล้วค่ะ หล่อมากค่ะ เท่อะ
มันเท่เนาะ
ทำไมเขาเท่จังอะ
เนี่ย คนเนี้ยมันเท่จังเลยอ่ะ
คนเมื่อกี้ก็เท่นะ
คนเมื่อกี้ก็เท่ไง
อันนี้คือแบบเป็นลุคของอินเดียนาโจนมากเลยนะฉันบอกตรงๆ
ใช่ไหม คิดถึงอินเดียนาโจนเหมือนกันเลย
ฉันนึกถึงอินเดียนาโจนมากเลยจ้ะ
เหลือแค่หมวกอะนะ ใช่เลย ซี จี ซี จี
อ่ะ ความ ซี จี ก็คือสมจริงนะ
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กตกที่ตำบลโพชัยอำเภอบางโพซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าพบผู้โดยสารที่รอดชีวิตส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบ
เขาก็ลงทุนอยู่นะเนี่ย
อืม
ทราบเรื่องคุณตีเป็นทางการหรือเปล่าครับก่อน ครับก็ได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ ไปหมู่เปิด
บุษยาเหรอ
บุษยา
มาแล้ว
อย่างสถาบันวิจัย
Proximal phalanx
ชีวมนุษย์
Middle phalanx และ distal phalanx Phalanx กระดูกนิ้วมือจะมีจำนวนข้างละ สิบสี่ ชิ้น และแต่ละนิ้วมือจะประกอบด้วยกระดูกนิ้วมือ
ละเอียดมาก
สาม ชิ้น เรียงจากโคนนิ้ว ไปยังปลายนิ้ว ยกเว้นหัวแม่มือ มีแค่ สอง ชิ้น Proximal phalanx และ distal phalanx สบายดีไหมบัว
ค่ะคุณขำทำไม อุ้ยโคตรหล่ออ่ะ พี่ฟินหล่อมากเลยค่ะ
ก็คือแบบขำที่ว่าเขามาแล้วอย่างเงี้ย
เป็นพี่แล้วนะตอนเนี้ย อายุเท่ากันเรียกเป็นพี่แหละ
เขามาแล้วเงี้ย
อืม
ในความขำของฉันคือแบบฮอปนั่นแหละ
ฮอปเออโอเค
ดอกยิปโซ ดอกไม้เล็กๆ
อุ้ยเนี่ยแหละนี่ละ
สื่อถึงความบริสุทธิ์
ความเป็นจริงอะเนี่ยละ
ครุนอะไรเงี้ย
จริงใจ
ความจริงความจริง
ครุนอีกแล้ว
อ่อนหวาน
เขาเอาเรื่องจริงมาเล่นอีกแล้วเหรอ
เขาว่ากันว่าการที่เราจะมอบดอกยิปโซให้กับใคร
อันเนี้ยดูไม่ค่อย
คนคนนั้น
เฮ้ยสวย
ฝืนเลยนะ
จะเป็นรักแรกพบ
อะ สวยมากเลยอะ
เนาะ เนี่ยเนี่ย
เราสัญญานะ
มันจะดังไป
ว่าบัวจะเป็นรักแรก และรักเดียวของเราตลอดไป
อืม วีกีตาร์ว่ะ
เฮ้ย
หุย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 
เฮ้ย
นี่ละนี่ละ
อันนี้คือแบบตอนเขาเรียนด้วยกันเนาะหรือว่าไง
อืมน่าจะใช่นะพี่ เราก็ไม่ได้อ่าน
เออว่ะ
นิยายไง หลังจากเรื่องนี้น่าจะมีคนไปสักเพิ่ม
อุ้ย
<laughs> เราว่า อืมอ
แรงมากืค่ะ
ม แรงสุดๆค่ะ โอ้ my god
เออเอาน่ะ
อ่ะ
ต้องมีครูหลักไปทำบ้างแหละ
ต้องมีอ่ะอืม
อาจารย์จะส่งเธอไปโปรตุเกส
มาแล้วค่ะชากิม
ลูกรักอย่างเธอมันจะไม่รู้จริงๆหรอ ที่ผ่านมาแม่เขาก็บอกเธอทุกเรื่องไม่ใช่หรอ
เราจะทำแบบนั้นไปทำไม
ก็เพื่องานวิจัยไง ที่ผ่านมาแม่งเป็นเราตลอดที่โดนส่งให้ไปทำงานข้างนอก
พินงานวิจัยอาจารย์มีคนบอกไม่ต้องทำต่อจากเธอเราไม่ได้คิดจะแย่งใครเลยนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นๆพี่พินที่ผ่านมาต่อให้บัวมันอยากจะเอาชนะแกแต่มันก็ไม่คำเดียวที่ฉันคิดได้ตอนนี้เลยนะคือเธอหักหลังฉัน
แรงไปพวกวะพิน พินพินคิดว่าบัวจะหักหลังพินเหรอ
แล้วมันจริงปะล่ะ ไม่ต้องทำหน้าบื้อหรอกใครเขาจะเชื่อเธอ
แล้วไหนหลักฐาน
ตอแหล
<laughs> แรงมาก แรงมาก
อย่าด่าน้อง
มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
อืม
ยื่นใบลาออกแล้วจะย้ายไปเมืองนอกไม่คิดจะบอกกันหน่อยเหรอ
หรอ
มันไม่ใช่เรื่องที่บัวต้องรู้ปะ
ทุกเรื่องของคนที่บัวรักมันสำคัญมากนะ
งั้นต่อไปนี้บัวไม่ต้องมาใส่ใจเรื่องเราแล้ว เราเลิกกันเถอะ
พิน
โอ้
เนี่ย
เนี่ย
มันไวไปไหม ลบไวมากนะ
อืม
<laughs> เศร้า
โอ้ my god
เศร้าเกินพี่ก็ลบไวเกินนะคะ
จริงค่ะ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ถ้าตายแล้วจะยืนอยู่ตรงนี้เหรอ
อย่างชอบเลยอะ
คิดถึงนะดิ
งั้นก็ไปตายซะ
มี
อุ้ย
บัวยังโกรธเราอยู่เหรอ
ไม่ได้โกรธตอนนี้มันเหลือแต่เกลียด เคย
มี
อุ้ย
มีทฤษฎีหนึ่งบอกไว้ว่า มนุษย์ยุคใหม่มีสมองส่วนหน้าที่ใหญ่ ซึ่งมีความซับซ้อนทางอารมณ์ รวมทั้งสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะตรรกะและเหตุได้ละเอียดกว่ายุคเก่า เพราะฉะนั้นเธอช่วยทำตัวเป็นมนุษย์ยุคใหม่ด้วย
อือหือ
แรงมาก
ที่เจ็บ มันก็ต้องจำ
วิ
อุ้ย
เราคงเป็นมนุษย์ยุคใหม่
ชอบวะ
ที่คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
เราคิดถึงเธอนะ
ทันไฟเก่าอะมันปะทุขึ้นมาละ
หรือว่าอะไร
ผิวหนังของกะโหลกแห้งติดกระดูกไม่ควรเป็นร่างของผู้เสียชีวิตจากเครื่องบินตก ดูจากสภาพ ลักษณะที่ไม่เน่าเปื่อยของผิวหนังที่แห้ง สีน้ำตาลคล้ำจนเกือบดำทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่าง
อืม
อะไร
มัมมี่
จะมีมัมมี่อยู่ที่นี่ได้ไง
อืม
ฉากนี้อะ บูสุด
ตลกตลกมา
บูแน่
ถือ
น่ะ คนที่บอกว่าไม่ชอบฉากบู เขาทำได้ดีนะคะ คุณพี่เขาแข็งแข็งแกร่ง เขาแข็งแกร่งมาก
คุณบุษยาคุณจะไม่ช่วยอะไรเขาเลยเหรอคะ
ๆ คุณคิดเหมือนเราเลย
ทำไม
วางกะโหลกก่อนก็ได้ค่ะ
ทำไมคุณปล่อยเขาอย่างนั้น
คุณพี่ก็แข็งแกร่งเกิน
อันเนี้ย
แข็งแกร่ง หลบหลังแล้วค่ะ น้องหลบหลังแล้วค่ะ เราจะกลัวไหมอะดูเรื่องเนี้ย
มัมมี่มาช่วยเหรอ
ฮะ
มัมมี่มาช่วยหรือเปล่าเอาจริงๆอันนี้คือคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือนะคะก็คือ
เออ
เดาไปมั่วๆอ้าวมัมมี่อาจจะมาขอความช่วยเหลือปะวะ
เออหรือเป็นอย่างนั้นนะ
หรือเปล่าวะ จบแล้ว
จบแล้ว
วิน่าดูมาก <coughs> มีแค่นี้
เย้ เย้ทุกคลิปเลย
ทำไมมันไวจัง
มันเหมือนไม่ใช่เจ็ดนาทีอ่ะ
มันเจ็ดนาทีจริงเหรอวะ
ก็เจ็ดเกือบแปดเลยนะคุณ
เออทำไมรู้สึกมันผ่านไปไวมากเลยวะ
ทำไมรู้สึกมันมันแค่สองนาทีสามนาทีเองอะ
เออเอา ห้าพันวิวแล้วค่ะผ่านไปแค่แบบ
เอออะ ยี่สิบสองนาทีอืม
ยี่สิบนาทีเออยี่สิบสองนาที
โอ้ย
อยากดูอ่ะ
มาเลยได้ไหมคะเขายังไม่เปิดกล้องโอเค
อยากดูแล้วคือมันคือปลายปีหรือปีหน้าใช่ไหมนี่คิดว่า
ใช่ ปีหน้าเลยอะคุณ
<coughs>
เราจะหวีดวิวและรอคอย
ต้องรอสินะ เราต้องรอคอยสินะ
เราก็ต้องหาเรื่องอื่นรอดูไปก่อน
ใช่โอเค คุณรู้สึกยังไงบ้างคะดูแล้ว
<sighs> ก็ค่อนข้างรู้สึกว่าฉากที่แบบทะเลาะกันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะทั้งคู่อะ
<laughs> สังงั้น เพราะว่าเขาไม่เคยทะเลาะกันใช่ไหมคะ
เขาไม่เขารักกันไง
เออเอา
แต่ก็เราก็แบบ สะใจนิดนึงเนาะหมายถึงว่า
<laughs>
เป็นคนดูอ่ะเออสะใจในบทแต่ว่าก็คือไม่อยากให้เขาทะเลาะกัน
ไม่อยากให้เขาทะเลาะกันเออเนี่ยซึมเลย
อืม บทมันก็ค่อนข้างแรงเนาะ
จริง
แบบว่าคำเอ่ยใดเอ่ยอะไรเงี้ย
เออ
อืมฉากเชิก
แต่มันก็อย่างนี้แหละ
อืม
เขาเลิกกันแบบจบไม่สวยไง
รักๆเลิกๆหรือเปล่ารอชมรอติดตามเราให้กำลังใจคู่นี้
ใช่ค่ะ รอดูค่ะ
หลังจากที่เราดูความรักหวานแหววของปิ่นภักดิ์ไปแล้ว
อึ้งเลย <laughs> พอมาดู
อึ้งเลย
พอดูอันนี้อึ้งเลย
ซึมเลย ซึมไปเลยจ้ะ ซึมจริงนะ
วิอย่าซึมตีไม่เอา
อ่ะ โอเค
ขำอีกแก
เดี๋ยวรอดูเนาะ รอดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่รอติดตามต้องดูเรื่องนี้ห้ามพลาดเลย
ใช่
แล้วจะชวนบางคนมาดูด้วย
ใช่
ที่มันชอบให้พระเอกกับนางเอกทะเลาะกันอะญาติเราอะ
เขาอาจจะชอบเนาะ
คนนั้นแหละ <laughs> โอเค
อ่ะ จัดไป ให้คุณปิด
ให้ฉันปิดโอเค ค่ะก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะช่อง Inder นะคะ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับ ปริศนาซากมรณะเราก็จะมาเรื่อยๆนะคะมาอัปเดต หรืออะไรที่คืบหน้ากับฟินเบค
ถูกต้อง
และลิงออมด้วย
<laughs>
<laughs> โอเค
เราเพราะเราขึ้นสองเรือนี้
ใช่เราอินกับอยู่สองคู่นี้มากใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้ามีเรืออื่นเพิ่มขึ้นมาก็รอชมนะคะ
<coughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้
ค่ะ
อินเดอร์ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสรุปคุณก็ช่วยฉันปิดอยู่ดี
<laughs>